แก้มเยอะเหนียงเยอะรู้สึกไม่มั่นใจเวลาถ่ายรูปเนี่ย
ดูหน้าอ้วนจัง
ว่าสัมผัสได้ว่ากรอบหน้าไม่ชัดเลย
เฮ้ยตรงเนี้ยมันแก้ไม่หายสักทีนึง
Ultra Former T
กิฟรู้สึกว่าดีมากๆเลย
บอกเลยว่าเขามีหัวในการยิงอะครบเลย
ที่ Dermaster นะคะเขามีเทคนิคพิเศษค่ะ ที่เรียกว่า Surgeon Line คือการยิงตามลายกล้ามเนื้อนะคะ
เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเน้นการยกกระชับใช่ไหม คุณหมอก็จะยิงจนกว่าหน้าเราจะยกค่ะ ถ้าหน้าไม่ยกเนี่ยคุณหมอก็จะไม่ยอมหยุดยิงเลยค่ะ
คุณหมอก็จะเลือกให้เรานะคะว่าเราเหมาะกับหัวไหนนะคะคือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ถ้ามีปัญหาเรื่องแก้มแต่เรายังไม่ได้มีเรื่องริ้วรอยเนอะเขาก็จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใครที่มีริ้วรอยร่องลึกเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแก้ปัญหาได้ตรงจุดตามเฉพาะคนเลย
ชอบมากๆเลยก็คือว่าจากการที่แบบมีเหนียงมีแบบตรงแก้มใช่ไหมคะก็จะรู้สึกเลยเฮ้ยหน้าเราแบบเอ้ยตรงเหนียงอะมันหายไปแล้วคือทำให้เรากรอบหน้าดูชัดขึ้นด้วยค่ะ
ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยหรือรู้สึกว่าผิวไม่เต่งตึงเลยเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะที่ Dermaster เลยค่ะ
Dermaster.